แม่นธนู
จริงหรือไม่จริงนะ
สงสัยจะโดนหลอกสงสัยจะโดนหลอกอย่างนี้ไม่จริง
จะขาดได้ เอางี้เดี๋ยวก่อนนะให้ให้ให้จับได้ไหมให้ลองวิเคราะห์ดูจะให้ลองจับก็ได้แต่วิธีการจับของเขาเราไม่แน่ใจว่าเขาจะจับถูกหรือจับผิดนะเพราะแล้วแต่ตัวเขาจะจะจับก็ได้หรือไม่จับก็ได้นะจะลองไหมฮะ ลองดูจับ
เดี๋ยวเขาจับเขาจับ
ไม่จับ
อ่าคุณคิมน่าจะเล่นพวกอเมริกันฟุตบอล
โอ้ ว่าไม่ว่าคุณจะไหมฟุตบอลไม่
ตัวใหญ่ล่ำบึก
ไม่ใช่ ไว้ไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วคุณปิงคิดว่าไง
อืมผมว่าไอ้กีฬาประเภทนี้มันคงต้องใช้ทักษะเยอะพอสมควรนะฮะแล้วทีนี้ดูจากหุ่นและรูปร่างของน้องคิมนี่ก็น่าจะเล่นได้อะ
แล้วจะไป แล้วจะไปเกี่ยวปลาตรงไหนวะ
แต่แกจะเล่นหรือเปล่าไง
คุณลองตอบว่า
ไม่จริง ผมไม่จริง
ผมตอบว่าน้องมิเชล
ก็ไม่จริงไง
โอเค
ตอบไม่จริงไม่จริงงั้นขอเชิญทั้งคู่มาทางนี้เลยครับมาทางนี้
ไม่แค่นั้นแหละ
มาเฉลย
เลย อ่ามาเฉลยกันนะฮะมาดูกันก่อนว่าจะจริงหรือไม่จริง
พอดูนิ้วแล้ว พอแล้ว
แต่ผลของการตอบไปคะแนนคะแนนนี่ยังไม่เกี่ยวหรอกเดี๋ยวต้องมีการไปดูว่าใครจะมีคะแนนมากกันอยู่ดีนะฮะอ้าวงั้นคุณหนูคิมต้องเป็นคนตอบมานะครับเรื่องราวของธนูนี่เท้าเอวแล้วนะไม่แน่จริงไม่เท้าเอว
ไม่เกี่ยวกับรูปร่าง แม่
เป็นผู้ที่มีความสามารถในการยิงธนูแม่นธนูจริงหรือไม่จริงคุณนั้นบอกไม่จริงตอบว่า
ไม่จริง
แม่ แล้วพูดมาเลยพูดมาเลยมันเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึงถึงคิดว่า
ไม่คือช่วงช่วงไหล่ของมิเชลดูเป็นนักกีฬามากกว่า
แล้วคิมเล่นยิงธนูเคยยิงไหมฮะ
เคยค่ะครั้งเดียว
มันยังไงมันเกิดขึ้นจากการ